ลืมข้าวดำเว้ยเดไปหางเสย
เอ้า มันคือบ่ดับ
อัน ทอดหูเทียนเครื่องนี่นะ ทอดหูเทียนเนาะ
เขาเลยต่อตรงไว้บ่
ทอดหูเทียน ฮ้อนเลย เออ รุ่นทอดหูเทียน คือบ่คิง
ครบเลยต่อ
เอ๊ะ คือมีได้
ครับ
ได้จักโตแล้วนี่ ปลาค่อเหยื่อได้จักโต
ได้สามสี่ตัว
มีห้าวปีกายนี่เนาะ โอ้ คือไม่ได้ กายนี่ได้หลายเติบ
มุดดินอยู่ว่ะ ตัวเล็กปล่อยมัน ตัวเล็ก ตัวเล็กปล่อยมัน ให้มันเกิดมั่ง เออ เคยเหยียบปลา ปลาตาย เหยียบคอปลานะ เหยียบมันไม้
มันอยู่มุมนี้วะ
นั่น โดดไปแล้ว
นี่ค่ะ ระหว่างเขากำลังเก็บปลาเนาะค่ะ น้องตั้นก็จะพา FC มาชมนาข้าวนะคะ มาชมนาข้าว ไปดูกันว่า ตั้งแต่หว่านวันนั้นออกไหมเนาะค่ะ ตั้งแต่หว่านมื้อน่ะออกบ่ เดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ ว่าช่างเทอดเพิ่นก็มาดูทุกวัน เพิ่นว่าหนู เพิ่นว่าหนูกัดต้นข้าวเนาะค่ะ เพราะว่าคันนาหก หกอีหลี หกคักหกแน่เนาะ นี่ค่ะ ก็ออกแต่ว่าออกห่างๆ ออกห่างๆ แต่ถ้าสูบน้ำใส่ก็น่าจะขึ้นเขียวปึ๊ดเลย แต่ตอนนี้ยังหยะอยู่นะคะ เดี๋ยวก็เพิ่งเสร็จผูกแขนงานแต่งนะคะ สองสามงาน ไม่ออกเลยตรงนี้ โอ้ ไม่ค่อยออกเลยเนาะค่ะ เขาไม่ค่อยออกเลย มื้อน่ะช่างเทอดมาหว่าน มาหว่านย้ำอีกสองกระสอบนะคะ มาหว่านย้ำอีกสองกระสอบ อันนี้น้องตั้นหว่านนี่ น้องตั้นใส่ข้าวเยอะมากเลยนะ แต่ว่าไม่ค่อยออกเพราะว่าดินมันแห้งเนาะค่ะเนาะ ดินแห้งก็เลยไม่ค่อยออกเลยเนาะ ค่ะ บรรยากาศช่วงบ่ายวันนี้ลมพัด โอ้ย สงสัยหนูนก น่าจะเป็นนก นกจิก นกจิกกินหมดละ อันนี้คือถ้าสูบน้ำเสิร์นี่กะสิ สูบน้ำใส่นี่ก็จะเขียวปืดเลยเนาะ ถามช่างเทอดว่า ช่างเทอดว่าจะเขียวปืดเลย เดี๋ยวเดินไปดูข้างล่างเนาะค่ะ โอ้ นี่ก็ ตัวนี้ก็เพิ่งกำลังออกเนาะค่ะเนาะ กำลังออก แต่ว่าตอนเอาข้าวมาหว่านเนาะ ตอนเอาข้าวมาหว่านน่ะ พันธุ์ข้าวไม่ดีเท่าไหร่ มันเป็นคล้ายๆแบบว่าข้าวตะมีแฮงเนาะค่ะเนาะ ข้าวตะมีแฮง ตากบ่แห้งก็เลยแบบว่า มันมีเม็ดดำเม็ดแลบเนาะ เม็ดดำเม็ดแลบหลายเนาะค่ะเนาะ ก็ อันนี้ขนาดน้องตั้นหว่านแบบอย่างแบบถี่ยิบเลยเนาะ หว่านแบบถี่ยิบเลย แต่ว่ามาก็นี่ออกประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตอนที่แรกว่ากลัวว่าจะไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้เนาะค่ะ เพราะว่าพันธุ์ข้าวไม่ดีเท่าไหร่ พันธุ์ข้าวไม่ดีเท่าไหร่ ค่ะ มื้อนี้ก็ได้เวลามาลุยทุ่ง มาลุยทุ่งนา ดูข้าวเนาะค่ะ หลังจากฉลองปีใหม่ ฉลองปีใหม่เนาะค่ะ อันนี้ไฮ่นี่ช่างเทอดเพิ่นบ่ได้แช่ข้าวเนาะจ้ะเนาะ ไม่ได้แช่ข้าว แต่ว่าก็ออกดี ออกดีกว่าไฮ่ที่แช่เนาะ นี่อย่างแบบถี่ยิบเลยเนาะค่ะ อย่างแบบถี่ยิบเลย แต่ตรงไหนที่มันแห้งเนาะค่ะ ตรงไหนที่ดินแห้งมันก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ก็จะออกแบบห่างๆเนาะจ้ะ ออกแบบห่างๆ ตัวใดดินแห้งกะ ตรงไหนที่ดินซุ่มเนาะค่ะ ก็สิออกดีอย่างจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แบบนี้เลยก็สิออกแบบคักเลยเนาะจ้ะเนาะ ออกแบบคักเลย อันนี้คือน้องตั้นหว่านข้าวสิประมาณวันที่ จะได้ประมาณเกือบ2อาทิตย์แล้วเนาะค่ะ เกือบ2อาทิตย์แล้ว แต่ว่าช่างเทอดว่าเดี๋ยว หลังวันพระจะมาดูดน้ำใส่เนาะค่ะ สูบน้ำใส่อีก สูบน้ำเสือนี่ก็ประมาณจัก3วัน กว่าสิโทเนาะค่ะเนาะกว่าสิทั่วก็สิ3มื้อพู้นล่ะจ้ะ เพราะว่า ก็พื้นที่มันกว้างเนาะก็ มันไม่ได้ติดกับลำห้วยต้องสูบข้ามคลองมาเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำคลองมาไม่ถึงนี่ คลองมาไม่ถึงก็ ถือว่าได้ขนาดนี้ก็โอเคนะคะ ขนาดนี้ก็โอเค เดี๋ยวน้องตั้นจะเดินลงไปดู นี่ค่ะให้ FC ดูเลยเนาะค่ะ ก็ ข้าวก็ขึ้นยังไม่เยอะเท่าไหร่ เนาะค่ะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ค่ะ ตรงนี้ ช่างเทอดเพิ่นหว่านแบบ เดี๋ยวน้องตั้นให้ดูนี่ค่ะ ก็จะออกมา ประมาณนี้อันนี้คือ หว่านข้าวแห้งเนาะหว่านข้าวแห้งไม่ได้ แช่น้ำเนาะค่ะเนาะหว่านแช่คาตาเพิ่นว่าก็ออกมาแบบอย่างคักเลย แต่ว่าตัวนี้นะเขาปลูกแบบ มาตรฐานแบบมันดีแล้วแบบว่าเราตากแห้งดีแล้วก็เอามาทำพันธุ์เนาะ นี่ แต่ว่าตรงที่น้องตั้นเอาตรง นี้เนาะค่ะ นี่เอามา19กระสอบ เกือบแบบ ลุ้นว่า จะออกไหมช่างเทอดเพิ่นว่า จาก 100%ก็ 60 40เพิ่นว่า <laughs> 60นี่คือ ได้เสีย40เพิ่นว่าก็โอเคเนาะค่ะ ก็น้องตั้นก็ลงมาดู วันนี้ก็มาสู่ป่าเนาะค่ะ หากินข้าวท่ง <laughs> หากินข้าวท่งแล้วค่ะเนาะ ก็ถ้าสูบน้ำลงนี่ข้าวก็จะเขียวปึดเลย เอาน้ำลงแล้วก็เอาปุ๋ยมาหว่านเนาะค่ะ เอาปุ๋ยมาหว่านค่ะ ก็ถือว่าโอเค ข้าวตรงนี้ก็ น้องตั้นก็หว่านแบบ ถี่ยิบเลยแต่ว่าไม่ค่อยออก พา FC ย่างเลาะทุ่งนะคะเนาะย่างเลาะทุ่ง <laughs> ย่างเลาะทุ่ง ช่วงบ่ายแดดบ่ฮ้อนปานใด แดดก็พอโอเค อันนี้ข้าวปลูกไม่ดีเท่าไหร่ ตรงนี้คือออกแค่นี้ก็ถือว่าโอเค ขนาดช่างเทอดเพิ่นหว่านถี่ขนาดได้นี่ ก็ยังออกส่ำนี้เนาะจ้ะ แต่ว่าน้องตั้นเหลียวลงมาแต่ไกลๆ ด้านบนเนาะ หลังคลองเหลียวลงมา คือทรงสิ แบบถี่ยิบ แต่ว่าลงมาแล้ว โอ้ย ห่าง ห่างมากเลย ตอนหว่านทีแรกว่าเอาถี่ละ ถี่แล้ว ทีนี้คือห่างมากเลยเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ พา FC เดินเลาะทุ่งเนาะจ้ะ ย่างเลาะทุ่งเนาะจ้ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเข้ามาให้กำลังใจน้องตั้นด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย